ไปค่ะเพื่อนๆ เราเดินไปดูสวนมะละกอข้างในกันนะคะ ฝนไม่ตกมา2 วันแล้ว แต่ไม่กล้าเอารถเข้ามา โอ้ดูวิว โอ้ ดูวิวภูเขา โอเควิวภูเขาสวยไหมคะ นี่นะ ใครสนใจ วิวบรรยากาศแบบนี้เรามีที่ดินขายนะคะ แบ่งเป็นล็อกละไร่กว่า2 ไร่3 ไร่แล้วก็5 ไร่นะคะ ถ้าใครสนใจ ลองทักมาถามรายละเอียดกันได้นะคะ นี่นะคะ เห็นวิวภูเขาไหมคะ นะมีวัดด้วยเห็นไหมคะวัดพรหมนิมิตร นี่นะคะ มองแค่นี้นะคะใกล้นิดเดียวเองอ่ะ นี่นะแต่ก็เป็นวัดประจำหมู่บ้านของเรา อันนี้แปลงมะละกอของ น้านะคะ อ๋อเอาปุ๋ยมาใส่ช่วงก่อนแลเหมือนแบบ เหลืองๆนะตอนนี้เริ่มเขียวขึ้นแล้วค่ะ นี่นะโอเคตอนนี้เริ่มเขียวขึ้นแล้วนะ ดินที่นี่จะเป็น ดินร่วนปนทรายนะคะทรายแดงค่อนข้างเยอะเหมือนกัน โอ้อันนี้แปลงนี้ ดงมะละกอของเรานะคะ โอ้โห มาพร้อมกับหญ้าเลยอะ <laughs> ไม่อยากจะพูด ฉีดยาก็ฉีดไม่ได้เพราะว่าแซมพริกกะเหรี่ยงลงไปเต็มแปลงเลย นี้เรามาดู อันนี้เราเอา แตกไหมเอ่ย อันนี้เราเอาแก้วมังกรมาชำไว้นะคะ เป็นไงบ้างไหนดูซิ ยังไม่ตายแต่ก็ยังไม่แตกนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าเราแบบ คือเราปักถูกทางหรือเปล่านะ เราจะปักถูกทางไหมเอ่ย มีตรงไหนที่แตกแล้วบ้าง ยังไม่มีนะ นี่ก็ยังไม่แตกนะคะ มันจะแตกให้ไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าปักเฮ้ย เหมือนลากก็ออกทางนี้ เฮ้ยสงสัยน่าจะปักผิดหรือเปล่า เหมือนลากเขาออกมาทางนี้อ่ะเปลี่ยนใหม่แล้วกันนะ ทางนี้เหมือนปลวกจะกินเลยอ่ะ นี่ลองดูนี่สิ เขามีรากไหม ถ้าปักผิดหมดทุกอันก็ไม่รู้จะพูดว่าไงเนาะ ลองดูเป็นตัวอย่างสักอันสิ คงไม่เป็นไรมั้ง ไหนดูดิมีรากออกไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รากออกไหมเอ่ย รากยังไม่ออกนะคะ ไม่รู้เราปลูกถูกหรือเปล่าไม่รู้ ไม่เคยปลูกเหมือนกัน เพิ่งลอง เอามาชำไว้ตรงช่วงฝนตกนะคะ ไหนดูอันนี้สิ มันแตกมั้งไหม ไม่รู้ว่าแตกหรือเปล่านะ ต้องลอง เราคนชอบลอง แตกไหม มันแตกด้านข้างหรืออะไร เพื่อนๆคนไหนรู้ลองบอกหน่อยว่ามันเขาจะแตกยังไงนะ เพราะว่าอันนี้เขาก็ยังไม่แตกนะ ชำไว้เหมือนเดิมนะ แล้วเขาก็ยังไม่ตายนะ ก็ยัง สภาพเหมือนเดิมอยู่ โอเค เราลองมาดูสวนมะละกอเราดีกว่า ลองมาดูตรง ฝั่งนี้เลยเนาะ โอ้โห หญ้าดูไม่จืดเลย ดูไม่จืดเลย หญ้าเยอะมาก โอ้โห ดูดิร่วงไหม ฝรั่ง โอ้ ไม่ร่วงนะ โอ้โห เพราะพริกกะเหรี่ยงทำพิษนะคะ เลยปลูกอย่างอื่นแบบไม่ได้เลยอะ คือแบบ อะไรอะ พอเราปลูกแซมเนี่ยปัญหาเกิดแล้ว ดูดิ อันนี้คือ ต้นที่เรายังคัดเพศไม่เสร็จนะ ดินเป็นไงบ้าง เจอฝนเข้าไป ตกเป็นอาทิตย์ ตรงนี้ก็ยังแบบ ทำการคัดเพศยังไม่ได้อีก นี่ตกลงจะไปยังไง แย่งกันใช่ไหม แย่งกันจริงๆต้องเอ็นต้นหนึ่ง เอ็นต้นหนึ่ง แต่ก็เสียดายอีกอะ เอ็นหรือไม่เอ็นดีอะ คือมันเสียดายเนาะ แต่จริงๆแล้วคือต้องเอ็นนะ เพราะถ้าไม่เอ็นอะ มันแย่งกันได้รับแสงนะ ต้นเขาก็จะแบบ อาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือ ลูกอาจจะไม่ดก เนี่ยดูสิ โอ้โห เธอ เจอแดดเข้าไป เดี๋ยวต้องเอายาเพลี้ยเข้ามาฉีดละ นี่ก็จะยังทำการขัดไม่ได้ โอ้ แปลงนี้ค่อนข้างที่จะแบบว่า ฉ่ำน้ำมากนะคะ ดูสิ ดูดิเหลืองเลยอะ จากช่วงก่อนนี้ต้นเขียว ตอนนี้มาต้นเหลืองละ อันนี้นะ คือที่ตอนโห ดินยังปวกเปียกอยู่เลยนะคะ แล้ว ตรงนี้การเจริญเติบโตของเขาค่อนข้างที่จะชะงักเนาะ ต้นขนาดนี้เรายังคัดเพศไม่ได้ นี่เพี้ยยังไม่ลงนะ แต่ก็ ไม่เจริญเติบโต อันนี้นะ โอ้ดูหญ้าสิ โหหญ้ายังเยอะ โอ้ ชะงักไปเหมือนกันนะคะ โอ้อันนี้ได้อันนี้ส่งของต้นมะละกอนะ นี่นะคะ อันนี้ลำต้นก็ใหญ่นะ เอาไว้ต้นคู่ก็จริงแต่ลำต้นก็ค่อนข้างใหญ่ แต่ก็แข่งกันสูงอยู่ เราไม่ได้แยกออกจากกัน นี่แหละด้วยความว่าเสียดาย มันมีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียนะ แต่เราก็มาลุ้นเอาว่า เขาจะแบบติดลูกดกให้เราไหม หรือลูกจะสมบูรณ์ไหม นะคะ โอ้โหเธอ โดนแดดเต็มๆไปไม่เป็นเหมือนกัน โอ้ แต่พริกกะเหรี่ยงค่อนข้างที่จะไปอยู่นะคะ เด็ดยอด เลยกลายเป็นชะงักไปเลยช่วงก่อนแบบกำลังเจริญเติบโตได้ดีกำลังจะแบบ โตพร้อมๆกัน ถ้าโตพร้อมกันเสมอกันนี่จะสวยมาก เหมือนแปลงเมื่อกี้ค่อนข้างที่แบบว่า จะโตทันกันเรียบร้อยแหละ ก็จะสวย <sighs> มาดูอะไรดู จะมาดูต้นอะไรนะต้นเงาะเหรอ นี่นะ เนี่ยหลังจากที่ไม่ได้เข้ามาแบบ เป็นอาทิตย์ เลยมั้ง มีคัดเพศได้ยัง จริงๆอันนี้คัดเพศได้แล้วแต่ต้นเนี้ย ไม่ก็แน่ใจว่าทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้ ต้นผักเสี้ยนผีเยอะมาก ดูสิ เฮ้ย ดูลองกองเป็นไง โอ้ อ๋อลองกองแตกแล้วนะคะ นี่ลองกอง แตกแล้ว นี่นะไม่ได้ปลูกนะปลูกมาแค่นี้ใช่ไหม เราเดินดูกัน ว่ามีพัฒนาการ ไปยังไงบ้าง โอ้ต้นนี้รอดไหมเอ่ย รอดไหมรอดไหม ต้น โอ้ตายนะคะ ต้นนี้ตาย โอเคไม่เป็นไร ตายก็ตายไปตายแล้วก็ปลูกใหม่ แค่นั้น ไม่มีอะไร โอ้แปลกมากเลยอะช่วงก่อนฝนตกไอ้นี่นะจริงๆเขาไม่น่าจะตายเนาะ แต่เขาก็กลับตายเฉยเลย ตายนะ2 ต้นไปละ จาก10 ต้นนะ มาดูต้นนี้สิ โอ้ ต้นนี้ไม่ตายนะคะ ต้นนี้ไม่ตายแต่ว่ามันเป็นอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรอะ ต้นที่ปักชำมาด้วยกันเนาะ ต้นนี้นะ ต้นตอนตายนะแต่ต้นแม่พันธุ์เป็นต้นอะไรไม่รู้อะ ต้นแม่พันธุ์ไอ้กิ่ง อะไรอะไม่ใช่กิ่งตอนนะที่ต้นแม่ ต้นอะไรไม่รู้อะไม่ตาย ไม่รู้ว่าเป็นลางสาดหรือเปล่า อันนี้นะ นี่ก็ ไม่ตายแต่ก็ เหมือนเดิมนะคะ ไม่ค่อยมีพัฒนาการเท่าไหร่ ไม่โต ดูต้นนี้สิ ต้นนี้ก็โอเคไม่ตายนะ ไม่ตายแต่ว่าใบร่วงหมดเลย นะเรามาดูทางนี้บ้าง โอ้เงาะนะ นี่นะคะ เงาะแต่ใบไม่สวยนะ ใบไหม้หมดเลยอะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร โอเคอ๋อ แมงกินเห็นไหมคะ เนี่ยแมลงตัวนี้มันร้ายมากเลยนะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ชอบกัดกินใบของแบบ ต้นไม้อะกินแบบโกรธเลยนะ เหมือนเราอะไรมะม่วงดงนู้นอะโหกินแบบว่า ใบนี้แทบไม่อยากให้เหลือเลยอะ กินเหมือนมันอร่อยอร่อยมากอะ โอ้ยตาลายเหมือนกันเนาะ เดินมาแบบ กลางวันกลางวันแบบนี้ ตัดซะหน่อย โอเคตาลายเหมือนกัน ข้างตาลาย นี่ไหนคัดเพศได้ไหม ว้ายต้นตัวนั้นน่ะ ดูที่ต้นนี้สิต้นใหญ่ ต้นใหญ่ดันเป็น ตัวมีอ้าวต้นเล็กเป็นกระเทยอ่ะต้นใหญ่เสียสละแล้วกันนะ เพราะเธอเป็นตัวเมียเธอก็ต้องหลบไป โหดูหญ้าดิ เฮ้ย ทำจังไดดี พอทิ้งหน่อยไม่ได้เลย อ่อนแอมากๆเลย อ่อนแอต่อหญ้ามากๆเลยเนี่ย ดูดินี่คัดเพชรได้ไหม ได้โอเค อันนี้ก็แตกดีอยู่นะ เงาะ อันนี้มันเป็นกิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่ากิ่งติดตาเนาะ กิ่งติดตาไม่รู้มาติดตรงไหนมาไม่รู้เนี่ย ลองดูตอนมันโตแล้วกัน ตอนที่มันออกหมากออกผลแล้วกันนั่นแหละผลลัพธ์ คำตอบที่ดีที่สุด โอ้ตรงนี้น้ำขังนะคะเนี่ย เหลืองเลยเนี่ยดูสิชะงักการเจริญเติบโตไปเลยนะ มาดูทางนี้ อันนี้ขนาดว่าเรายกโคกแบบ ค่อนข้างสูงนะเนี่ย ดูเรายกโคกค่อนข้างสูงมาก ยังไม่วายเลย ดูตัวนี้สิ จะเอาไว้ได้ไหมต้นไหนเอาอ่ะ งั้นยอมสละต้นนี้ไปแล้วกันเนาะ เอาไว้ต้นหนึ่งแล้วกันเพราะว่ามันแน่นมาก แน่นมากต้นหนึ่งมันก็จะแย่งอาหารกินไม่มันจะไม่ดกเนาะ มาดูต้นนี้สิ เธอตัวผู้หรือตัวเมีย กระเทย กระเทยแล้วดูต้นนี้นะ อ้าวตะเทยทั้งคู่ รอดทั้งคู่แล้วกัน รอดไหม เอาไว้ไหมต้นเนี่ย ลองเนาะลองเนาะ ลองเอาไว้เนาะเผื่อมันจะดกด้วยกันเนาะ ตรงนี้ลองเอ็นดูสิต้นเล็กก็ยอมสละให้ต้นใหญ่บ้างแล้วกันอะ โอ้ พวกนี้เขาจะแย่งอาหารนะ อุ๊บเอาไว้ นะดูสิ ลำต้นใหญ่มากนะต้นที่เจริญเติบโตในต้นใหญ่มากอันนี้พริกกะเหรี่ยงเนี่ยเราจะต้องเด็ดยอดออกนะ เด็ดยอดออกเพื่อให้เขาแตกเป็นทรงพุ่มนะคะ เห็นไหม เนี่ยมันเสียตรงนี้แหละที่แบบพอเอาอย่างอื่นมาแซมอ่ะ มันก็จะฉีดยาไม่ได้เนี่ย หญ้าถ้าเราไม่มีเวลาแบบ ดูแลเขาแบบเป็นจริงเป็นจังเลยเนี่ยผลเสียมันก็จะมีตามมานะ เนี่ย ผลเสียอย่างมากเลยนะ เราจะดูอะไรอะดูต้นมังคุดนะ เราลองมาดูต้นมังคุดกันดูนะดูสิ โอ้ พออากาศนี้ก็เขาก็พัฒนาดีนะ เนี่ย ต้นเขาก็เจริญเติบโตได้ดีเหมือนกันนะ ดูซิมันมีติดต้นแล้วไอ้ที่เราเพาะเมล็ดไว้อีกนะ ใครมาโอ้ไม่ได้เอาน้ำมาให้หรอ โอ้ตายแล้วสาขี่รถมาดูทั้งที น้ำไม่เอาติดมาให้เลย โอเคนี่นะคะ ตกลงว่าเท่าไหร่ เดี๋ยว นี่นะคะ โอเค ต้องเอาต้นออกสักต้นหนึ่งเนาะ โอเค นี่นะคะแปลงนี้ เดี๋ยวต้อง ฝนหยุดมา2 วันแล้วเดี๋ยวจะต้องหาปุ๋ยมาใส่ละ โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ